กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สายฟรีฟูลทีมซีซั่นที่สองทุกคนครับวันนี้ครับผมนะ อี พี ที่ห้าโอ้โหเพิ่งห้า อี พี ทุกคนตอนนี้มูลค่าทีมของเราอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้าน M เพราะส่วนใหญ่มูลค่าทีมเนี่ยก็น่าจะมาจากเจอราร์ดเป็นหลักนะครับทีมเราหน้าตาประมาณนี้ทุกคนครับผมนะสำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนทางด้านของราฮีมสเตอร์ลิงครับเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าครับหรือว่าเป็นปีกตัวอื่นเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าตังเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่ส่วนคนอื่นๆนะสำหรับกองหลังผมโอเคแล้วแบ็กซ้ายขวาเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าได้เปลี่ยนทุกคนครับหลักๆที่เราต้องใช้ตัว เอฟ พี น้อยเนี่ยหลักๆเราจะทำโมเมนต์เนี่ยสองตัว นะครับแล้วก็เซนเตอร์เนี่ยใช้ฟันได้ปีนี้ไปก่อนได้ครับถ้ามีเงินค่อยอัพนะครับหรือว่าอัพเป็น เอ็ม ซี บวกแปดก็ได้ เอฟ พี จะได้น้อยด้วยนะครับแล้วก็โจโกเมสครับโจรับจบตัวนี้น่าจะเป็นตัวลด เอฟ พี ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ยืนยาวๆนะครับกลางรับตัวนี้เก่งมากทุกคนครับสำหรับกูจิตนะครับลูกกลางอากาศเนี่ยโคตรดีนะครับส่วนเอเมเรชานถ้าเกิดว่า เอฟ พี เหลือผมอาจจะเปลี่ยนเป็น เอฟ เอ นะครับเจราร์ดยืนพื้นไว้ทุกคนครับมานี่อันที่จริงเนี่ยผมชอบปีนี้มากๆทุกคน นะครับรู้สึกว่าเล่นเข้ามือมากครับแล้วก็อย่างที่บอกครับลาฮิมเนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็ตอเรสทุกคนครับผมว่าจะเปลี่ยนเป็นโมเมนต์ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ราคาแม่งแบบโคตร bug นี่ครับที่บอกว่าโคตร bug คือมัน bug จริงๆทุกคนครับจากเมื่อก่อนเนี่ยบวกห้าแค่ประมาณ สามสี่ แสนทุกคนครับตอนนี้บวกหนึ่งมันล่อมาละแสน นะครับบวกห้าคือเก้าแสนถ้าเกิดว่าจะเล่นผมคิดว่าต้องตีไม่ก็ต้องรอให้บูตตีบวกอ่ะมันหมดก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่าราคาเนี่ยมันจะลงตอนไหนทุกคนแต่บอกได้เลยว่าโอ้โหไม่ได้เล่นสักทีฮะสำหรับตอเลสโมเมนต์ครับก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับตอนนี้ผมกลับมา stream สดแล้วทุกคนครับใครที่แบบเอ้ยอยากเข้ามาพูดคุยกันนะครับก็มาเจอกันได้ที่ช่อง YouTube เลยนะครับ stream น่าจะประมาณทุ่มสองทุ่มเป็นต้นไปทุกคนครับอันนี้เพิ่งเริ่มได้ stream ได้ประมาณ สองสาม วันละยังไงก็ฝากมาพูดคุยกันได้ทุกคนครับเพราะก่อนที่แบบคลิปนี้จะลงอ่ะก็น่าจะสามวันพอดีนะ นะครับสำหรับ stream สดยังไงก็นั่นแหละครับเข้ามา enjoy กันได้ทุกคนนะครับมาเล่นเป็นเพื่อนกันได้นะครับอ่ะมาแล้วก็คลิปนี้ผม on มาทั้งหมดเนี่ยสิบสี่วัน นะครับหรือว่าสองสัปดาห์นะครับโอเคครับรับมาก่อนนะครับสำหรับของฟรีของเราครับ คลิปนี้จะมีการ์ดลุ้นบวกแปดด้วยทุกคนครับผมนะจาก member ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนี่เลยทุกคนครับจะเป็น เอส วี พี ด้วยทุกคนครับ ไอ ดี นี้ที่จริงเนี่ย เอส วี พี เราได้เยอะแล้วทุกคนครับจากเกมแจกคือเยอะมาก นะครับแล้วก็ ไอ ดี นี้เป็นสายฟรีไงทุกคนครับ เอส วี พี เนี่ยถือว่าค่อนข้างสำคัญเพราะคอนเซ็ปต์ของ ไอ ดี เราทุกคนครับ ไอ ดี นี้ก็คือเราจะไม่เติมแม้แต่บาทเดียวนะครับเรามาเริ่มจากลอตเตอรี่กันก่อนทุกคนครับลอตเตอรี่น่าจะเยอะนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าชิ้นนะครับสองสัปดาห์ทุกคน เยอะเป็นธรรมดานะครับแล้วก็เร็วๆนี้ทุกคนครับผมจะปล่อยซีรีส์สายฟรีเหมือนกันทุกคนครับน่าจะเป็นซีรีส์ที่แบบสุดท้ายละเพราะผมรู้สึกว่าผมเล่นหลาย ไอ ดี คือแบบมันเหนื่อยทุกคน นะครับแล้วก็ทีมที่ผมอยากทำเนี่ยนะครับจะเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ตอนนี้ผมทำ ไอ ดี หลักเนี่ยค่อนข้างที่จะ full เลยทุกคนครับสำหรับเลเวอร์นะ ผมก็เลยอยากมาลองปั้นตั้งแต่แรกเริ่มดูทุกคนครับ คิดว่าน่าจะสนุกแล้วก็น่าจะ enjoy นะครับ จะเป็นสายฟรี full เลเวอร์คูเซ่นครับ ตอนนี้เริ่ม on ได้ประมาณ สิบ วันละ ยังไงก็เดี๋ยวค่อยมารอดูครับว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับหน้าตาทีมนะครับ on ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเหมือนเดิมทุกคนครับ ของทุกอย่าง เอส วี พี เนี่ยผมดองมาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามหน่อยแล้วกันทุกคนครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับน่าจะเป็นซีรีส์สุดท้ายก่อนพักเพราะว่าเหนื่อยทุกคนนะครับ วันวันหนึ่งต้องมา on แบบ สี่ห้า ไอ ดี แบบกูตาย <laughs> นะครับคุณผู้ชมครับ ประมาณนั้นนะฮะ อ่ะ หมื่นเก้าพัน ครับ ยังไงฝากติดตามด้วยทุกคนครับ ใครที่แบบชอบซีรีส์ทำทีมนะครับ ยิ่งเป็นสายฟรีด้วย ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ซีรีส์อื่นนะครับ ผมยังคงทำนะ ถึงจะบอกว่าเป็นซีรีส์สุดท้ายก็ตามครับ น่าจะได้เห็นยาวๆ เพราะว่าเราบอกแล้วว่าเราจะทำยาวๆไปเลยครับ จนกว่าจะเทพ ไอ ดี นี้ก็เหมือนกันทุกคนครับ ผมจะปั้นให้มันเทพเลยนะครับสำหรับฟูลลิเวอร์พูลไปครับ ถ้าเกิดว่าในอนาคตคือเราต้องเสริมตัวแล้วแบบ ห้าหก แสนอะไรเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะแบบขยับจาก สิบ วันเป็น สิบสี่ หรืออาจจะเป็น ยี่สิบ วันค่อยอัพคลิป ถือว่าวันนี้ฝากหลายเรื่องหน่อยนะ ขออภัยนะครับ ตอนนี้เงินเรา หนึ่งแสน อันที่จริงเนี่ยซื้อซาร่าได้แล้วทุกคน นะครับ แต่มาดูครับว่าเราจะได้เพิ่มอีกมากน้อยแค่ไหนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตติ๊กการ์ดสำคัญสำคัญออกก่อนแล้วกันครับ เซตแรกเนี่ยจะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใบทุกคน มาครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นบวกห้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นบวกแปดกันนะครับ จากกิจกรรม member ยังไงใครชอบใจซีรีส์ทำทีมก็ผมนะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันนะครับ ทุกคนครับ มาดูครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใบคุณผู้ชม ยูโร ไม่ไฟครับ ได้มาเป็นรูดิเกอร์บวกสอง ห้าพันครับ ถ้าขายออกผมว่าไม่ได้แย่นะฮะรูดิเกอร์ครับ โอเคหลักพันมีหลายตัวอยู่เหมือนกันทุกคนครับ มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ตัวนี้ สามพันเก้าร้อย นะฮะ ที่เหลือที่ผมคัดมาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนครับ หลักๆเนี่ยจะมีใบนี้ทุกคนครับ ใบนี้คือไฟแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขั้นต่ำน่าจะ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหก ใช่ไหม ประมาณนี้ครับ มียูโรด้วยนะครับ มาถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาที่มันเป็นลุ้นก่อนแล้วกันครับ ไปครับ สี่ใบ ขอไฟได้ไหม ขอไฟเถอะครับ คุณผู้ชมครับ ที่จริงเงินก็เยอะแล้วนะ แต่ขอเพิ่มครับ ไม่ไฟว่ะ ยู ที ครับ อู้ ชากิลี่ฮะ มีคนแนะนำมานะครับ บอกให้ผมเล่นชากิลี่ครับ เป็นตัว อี ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ผมดูแล้วตำแหน่งมันถ้าจะไปเล่นปีกอะ่ะ ผมชอบตัวอื่นมากกว่านะครับ รอบนี้จะเป็นการันตีบวกห้าครับ แต่ขออนุญาตติ๊กตัวนี้ออกก่อนด้วยครับ หนึ่งร้อยเก้า เนี่ยขอลุ้นเดี่ยวๆนะฮะ ส่วนยูโรเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกลือ นะครับ แต่ก็อ่ะออกมาก่อนแล้วกันครับ นะครับ เซตนี้เป็นการันตีครับผม คุณผู้ชม มาครับ ไปฮะ แหมมาดูการ์ดดีๆก็เขาก็แจกเยอะเหมือนกันนะทุกคนครับ ครบรอบหกปีเนี่ย นะครับ เฮ้ยไม่เห็นเลยอะไม่ไฟด้วยครับ ยี่สิบสอง ยู ซี แอล มาควินยอสครับผมนะ ร้อยสิบสาม สามใบสุดท้ายผมขอเริ่มจากยูโรก่อน คุณผู้ชมครับ ร้อยแปด มาดูครับ ไฟไม่ไฟ แต่ผมคิดว่าไฟ มาครับ ขอเบิ่มๆขอตัวริเวอร์ก็ได้นะทุกคนครับ จะได้ไม่ต้องซื้ออะ ไฟแน่นอนครับ โอ้โห อะไรอะ สโลวิเนียเหรอ หรือสโลวาเกีย อุ้ย เบนจามินเซสโก้ครับ โอ้โห ผมนั่งดูอยู่วันนั้นฮะ ยิงชนเสาไปทีนึงนะ ตอนเจอเดนมาร์กปะ หมื่นสี่ครับ เฮ้ย มีโอกาส stat up นะฮะ คุณผู้ชมครับ มีข่าวกับทีมที่ผมเชียร์นะฮะ แล้วก็ล่าสุดก็คือต่อสัญญาไปแล้วนะครับสำหรับเบนจามินเซสโก้ครับ ใบนี้ภูมิใจนำเสนอมากทุกคนครับ ไอ ดี หลักที่ผมแบบใช้เล่นปกติเนี่ย แม่งเปิดได้โด้นะครับ แต่เป็นโด้หล่อไงนะครับ ขายไปสี่แสนอะนะครับ เพราะฉะนั้นได้ลุ้นครับ ส่วน ไอ ดี อื่นยังไม่ได้เปิดนะครับสำหรับ ไอ ดี ซีรีส์นะครับ เพราะยังไม่ได้ทำคลิป มาครับ ใบนี้ครั้งแรกครับกับ ไอ ดี ที่แบบต้องทำคลิปคุณผู้ชม ร้อยเก้าบวกครับ บราซิลมาเลย บราซิลมาก่อน โปรตุเกส โอ้โหนึกว่าจะโรนัลโดอีกรอบหนึ่ง โอ้โห ลูเบนเนเวสครับผม ผมคิดว่าจะเป็นโรนัลโดอีกรอบหนึ่งนะฮะ ไม่งั้นบันเทิงแน่ครับ เพราะตัวนั้นสี่แสนครับ โอ้ตกใจเลยฮะ ลูเบนเนเวสนะครับ มาถึงใบสุดท้ายทุกคนครับ ก็ตามนี้นะครับ เป็น ห้าถึงแปด ทุกคน แต่ใบเนี้ย จากที่ผมเปิดเปิดมานะ แม่งไฟทุกใบจริงๆนะครับ มาครับ ไม่ต้องพูดเยอะฮะ เผื่อมันไม่ไฟเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวมันจะแป้วฮะ โอ้โห เรียบร้อยกูว่าแล้ว แฟรงค์แลมพาร์ดครับ บวกแปดให้มาขายก็ไม่ได้ครับ เป็นบวกเจ็ดครับผมนะ แปดพันเก้าร้อย ครับ แต่ที่จริงการ์ดดองมันนี่ถือว่าโอเคมากทุกคน หลักหมื่นถือว่าเยอะมากเลยนะครับ แพงสุดเป็นรูเบนเนเวสครับผมนะ เจ็ดคิว ทุกคนครับ แต่คิดว่าน่าจะขายออกนะ นะครับ ตราบใดที่มันยังมีบูตตีบวกนะครับ คนน่าจะเอาไปตีกันละ ก็เดี๋ยวตั้งทิ้งไว้ก่อนแล้วกันทุกคนครับ โอ้โห เบนจามินเซสโก้ครับ หรือเราเก็บไว้ตีตอเลสไหมคุณผู้ชม ตอเลสเดี๋ยวนะขออนุญาตครับ คืออีกความคิดผมอะอีกความคิดหนึ่งนะ ก็คิดว่าอยากจะดึงบวกหนึ่งอะมาขึ้นเองทุกคนครับ เนี่ยมันร้อยสิบสี่ครับ แต่ประเด็นคือเราก็ต้องเสียบวกหนึ่งนะครับ ในราคาหนึ่งแสนแล้วต้องมาวัดใจด้วยว่ามันจะติดไม่ติดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้รอราคาลงไปประมาณ สามแสน หรือ สี่แสนน่ะ ที่ผมตั้งใจว่าจะซื้ออะทุกคนครับ ผมก็คิดว่ายาก นะครับถ้า สามแสน ไม่เกิน สามแสนห้าหมื่น ผมซื้อนะ นะครับสำหรับตอเรสปีนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเกินเนี่ยผมก็คิดหนักอยู่ทุกคนครับผมก็เลย mark เนี่ยเอียนรัชมานะครับเอียนรัชเนี่ยราคาไม่ถึง สองแสน ด้วยซ้ำครับเปลี่ยนไป moment เนี่ย stat มากกว่าตอเรสอีกทุกคนครับแต่อย่างอย่างว่าเลยทุกคนนะ เนี่ยผมให้ดู stat ก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ เลเวลห้า boost สามใช่ไหมเอียนรัชเนี่ยแข็งแกร่งมากกว่าด้วยนะครับ ความเร็วเลี้ยงบอลนะน่าจะเป็นสายเลี้ยงบอลนะสำหรับตอเรสครับ ควบคุมบอลส่งสั้นเนี่ยฝั่งเนี้ยดีกว่าเยอะเลยครับ เนี่ยลูกโหม่งเป็นร้อยแปดสิบที่โหม่งชนะร้อยแปดสิบหกผมนี่งงเลยฮะ อ่ะที่เหลือก็ประมาณนี้ครับสำหรับ stat นะครับพลังแฝงก็แทบไม่ต่างเลยครับเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจกันนะครับคุณผู้ชมครับ นะตอนนี้เราได้แสนนึงอ่ะเดี๋ยวขายก่อนแล้วกัน มาคินยอสร้อยสิบสามผมขาย แปดพัน ไป นะครับถือว่าช่วยๆกันนะอันนี้ ไอ ดี สายฟรีครับ โอ้โหอ่ะไปครับ มีคนตั้งรับพอดีนะครับ
A few moments later.
ใช้คูปองไหมไม่ต้องใช้หรอกเนาะทุกคนครับแลมพาร์ดก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมรับมาเลยทุกคนครับ เราก็ไปซื้อเลยไหมนะครับสำหรับตัวโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ผมมีอยู่แสนเอ็ดนะครับทุกคนนะตอนนี้แล้วก็ผม mark ตัวนี้ไว้อะผมอยากได้มากเลยเว้ยคุณผู้ชม มันเป็นมาเน่ที่น่าจะเป็นปี top ที่สุดอะ ผมลองเล่นมาเน่คือแบบติดอกติดใจมากครับขนาดเล่นแค่สปอตไลท์ครับแล้วประเด็นคือบวกห้าตัวละหมื่นนะทุกคนนะ รู้สึกว่าเล่นแบบเข้ามือมากๆเนี่ย หรืออัพไหมนะครับช่างมันก่อนแล้วกันครับซาร่าไหมครับตอนนี้มีขาย เก้าหมื่น เอ็ม นะครับโอ้โห ผมตั้งรับแล้วกันทุกคนครับผมรับสักแปดห้าแล้วกันนะคนขายตั้งสามคิวขนาดนี้ ถือว่ามาคนละครึ่งทางนะครับ จัดไปนะครับ ลดให้ผมสัก ห้าพัน หน่อยนะเผื่อเก็บตังค์ไปใช้อย่างอื่นบ้างนะครับแล้วก็ในระหว่างที่เราตั้งรับทุกคนครับผมจะมาใช้ Star Point หน่อยแล้วกันผมมีอยู่แสนหนึ่งเลยนะทุกคนไปครับ ของมันล็อกไว้อยู่แล้วนะฮะทุกคนครับสำหรับตัวกล่องตรงนี้นะครับ แล้วก็เงินครับผมไปลุ้นกันต่อครับเพิ่มมาอีกโอเคได้อยู่ฮะ ได้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใช่ไหม อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็การ์ดอีกนิดนึง ไปครับอีกทั้งหมดห้าใบ ไปเลยนะครับหลักๆก็ต้องรอซาร่าทุกคนครับใครแบบมีก็ขายมาแล้วกันทุกคนจะได้แบบไม่ต้องรอกันนานโอ้หลักพันอยู่ครับ ดี ซี บวกห้าเฉยเลยครับ แต่แม่งตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ
A few moments later.
นี่คือผมนั่งขายนักเตะมาจากยี่สิบนาทีแล้วทุกคนเขายังไม่ขายให้ผมเลยว่ะ นะครับนั่งกดจนแบบจะหมดแล้วอะนะครับสำหรับนักเตะที่เราขายนะครับ อ่ะที่เหลือเดี๋ยวผมเก็บไว้เป็นในพวกวัตถุดิบตีบวกแล้วกันนะ ผมอาจจะต้องดึง เก้าหมื่น ทุกคน นะครับคลิปนี้เราได้ตังมาทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน เอ็ม นะครับถ้าเกิดว่าขายหมดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้มากกว่านั้นนะ เผลอๆประมาณสักแสนสี่นะครับน่าจะได้อยู่ทุกคนครับต้องดึง เก้าหมื่น เลยครับนะครับถ้าเกิดว่าอยากปิดคลิปเร็วโอ้โหแต่มันยอดแม่งเหมือนดึงสูงเลยนะ มีช่วงหนึ่งราคาที่เราดูตอนนั้นประมาณ หกเจ็ด หมื่นเองนะครับ แต่ช่วงนี้ราคาเหมือนจะดีดกลับขึ้นมาก็ก็คงจะต้องตามนั้นเลยครับอ่ะ ไม่เป็นไรครับ ก้มหน้ารับชะตากรรมไปทุกคนครับ เก้าหมื่น เอ็ม ท้วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับ ปึ้งมาเลยนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับซาร่าของเราครับคือตั้งนานราคามันไม่ขึ้นเว้ยคุณผู้ชมครับพอเราจะทำคลิปเนี่ย ราคาดีดซะงั้นครับอ่ะนี่ครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่าก็ถือว่าได้อยู่แหละทุกคนครับลงทีมเบ็ดเสร็จน่าจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับสำหรับ stat ครับแล้วก็เงินเราเหลือเนี่ยถ้าเกิดว่าขายออกเนี่ยกลมๆสักประมาณ สี่ห้าหมื่น น่าจะพอไว้ตั้งตัวในคลิปหน้าอยู่นะครับแล้วก็เหมือนจะเหลือแค่หนึ่งตำแหน่งก็คือตำแหน่งของตอเรสทุกคนครับเดี๋ยวค่อยมาร่วมกันตัดสินใจแล้วกันครับว่าเราจะเอายังไงกับตำแหน่งนี้ทุกคนครับเราจะซื้อมาตีบวกไหมนะครับหรือเราจะรอให้ราคามันลงหรือเปลี่ยนตัวเลยนะครับยังไงคุณผู้ชมก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าไม่เอา ที เอ็ม นะครับเปลี่ยนเป็นตอเรสธรรมดามันก็ได้แหละทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเก็บตังค์กันต่อไปนะครับขั้นต่ำคลิปเนี้ยตัวซีรีส์สายฟรีเนี่ยผมจะให้ประมาณสองสัปดาห์นะครับเดือนหนึ่งน่าจะประมาณสองคลิปอะไรประมาณนี้ทุกคนครับเพราะว่าด้วยความที่สายฟรีนะทุกคนครับการ์ดมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับหลักๆก็ต้องรอกิจกรรมสายฟรีทุกคนครับแบบกิจกรรมลุ้นบวกแปดกิจกรรมแจกนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยช่วงนี้ถือว่าแจกเยอะพอสมควรนะฮะทีมเราก็เลยแบบมาค่อนข้างไกลแล้วนะครับ อ่ะนะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วทุกคนครับที่เหลือก็ต้องรอพวกนี้ขายออกอะไฟทั้งทีแม่งได้ตัวขายไม่ออกฮะแล้วก็เหมือนเดิมครับสำหรับทีมสายฟรีของเราครับผมนะจะมีไฮไลท์ให้คุณผู้ชมนะได้รับชมครับเดี๋ยวไปลองดูครับผมนะว่าโมซาร่าเนี่ยจะเข้าไม้เข้ามือผมหรือเปล่านะครับยังไงก็ชอบใจฝากกดไลค์กดติดตาม channel NagsTV ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าทุกคนครับประมาณสองอาทิตย์เลยทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็เร็วๆนี้ครับเดี๋ยวลงให้ทุกคนครับสำหรับสายฟรี ไอ ดี ใหม่ยังไงไปนะทุกคนครับผมนะเจอกันครับสวัสดีครับ